ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ได้บันทึกไว้ดังนี้ว่า แน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นเราทั้งหลายก็ยังถือว่าท่านถูกตี คือพระเจ้าทรงอวยตีและข่มใจ แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลาย ท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่าน ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดี เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปเมืองในเมืองคาเปอรนาอุม มีนายร้อยคนหนึ่ง มาอ้อนวอนพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า บ่าวของข้าพระองค์เป็นง่อยอยู่ที่บ้านทนทุกเวทนามาก พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราจะไปรักษาเขาให้หาย นายร้อยผู้นั้นทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์ เข้าใต้ชายคาของข้าพระองค์ ขอพระองค์ตรัสเท่านั้น บ่าวของข้าพระองค์ก็จะหายโรค ข้าพระองค์รู้ดีเพราะเหตุว่า ข้าพระองค์อยู่ใต้วินัยทหาร แต่ก็ยังมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกแก่คนนี้ว่าไป เขาก็ไป บอกแก่คนนั้นว่ามา เขาก็มา บอกทาสของข้าพระองค์ว่า จงทำสิ่งนี้ เขาก็ทำ ครั้นพระเยซูทรงได้ยินดังนั้น ก็ประหลาดพระทัยนัก ตรัสกับบรรดาคนที่ตามพระองค์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า
นิกรชนสรรเสริญเจริญวัน ละมุนละไมทรง
สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญและขอบคุณพระพร ในพระทัยเมตตาของพระองค์ ที่ทรงโปรดให้ประเทศไทยมีสถาบันแห่งพระมหากษัตริย์ ที่ได้ทรงปกครองแผ่นดินไทยอย่างสงบสุข ต่อเนื่องมาในทุกยุคทุกสมัย ด้วยพระเมตตากรุณาทรงเอาใจใส่ ดูแลทุกสุขของราษฎรตลอดมา โอ้พระบิดา ผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ขอทรงพระกรุณา ขอทรงระลึกถึง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิวะ นเรนทิราเทวดี กรมหลวงราชสาริณี สิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ที่ทรง พระประชวรหมดสติ ด้วยอาการพระหทัยนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายขอร่วมใจกราบทูลต่อองค์ผู้ทรงเป็นพระบิดา ทรงโปรดอำนวยพระพรอันยิ่งใหญ่ มาสู่พระองค์ท่าน ให้ได้รับการรักษาจนหายดี มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เปี่ยมด้วยสันติสุขในเร็ววัน ขอทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยสืบไป ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานกราบทูล ขอการรักษาและฝากพระองค์ท่านไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ ของพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปวงข้าพระบาทคณะกรรมการประสานงานโปรเตสแตนต์จังหวัดนครสวรรค์